ก็ คือหลังจากที่พรรคเพื่อไทยเขาเปิดตัวสามแคนดิเดตนายก หนึ่งในนั้นเนี่ยมีชื่อยศชนันนะฮะวงศ์สวัสดิ์ซึ่งก็ เป็นลูกของเจ๊แดงแล้วก็คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์นะครับ หลังจากนั้นไม่นานภายในแทบจะวันเดียวกันเนี่ย โลกโซเชียลก็เร็วมากนะฮะไปขุดภาพ นะพิธีมงคลสมรสระหว่างนางสาวชยาภาวงศ์สวัสดิ์น้องของคุณยศชนัน นี่ฮะแต่งงานกับใครฮะแต่งงานกับนายนำลีนัน เจ้าหน้าที่ประจำสำนักงานคณะรัฐมนตรีกัมพูชาลูกของมาดามอ้วนวันลีกับนายเลียงนำสสเสมราช คือแต่งงานกับน้องสาวของยศชนันแต่งงานกับลูกชายของสส เสมราช ซึ่งเป็นคนใกล้ชิดกับฮุนเซน นะครับ นี่ ภาพก็มาเลยนะภาพนี้ออกมาเลยแล้วก็หลายเพจมีตัวหนังสือด้วยท่านผู้ชมฮะ มีตัวหนังสือกำกับไว้ด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นงานมงคลสมรสตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ สิบสอง ปี สิบสาม ปีแล้วครับ ล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้เจ้าตัวฮะนางสาวชยาภาน้องสาวของคุณยศชนันบอกว่าการนำความสัมพันธ์ส่วนตัวของตัวเองซึ่งเป็นเรื่องในอดีตและได้สิ้นสุดลงไปโดยสมบูรณ์นานกว่า ห้า ปีแล้วเนื่องจากทัศนคติไม่ตรงกันไปเชื่อมโยงและใช้เป็นประเด็นโจมตีทางการเมืองเพื่อดิสเครดิตทำลายความน่าเชื่อถือทางการเมืองนะครับของนายยศชนันซึ่งเป็นพี่ชายของตนมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างมากขอยืนยันด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีของตนเองว่าครอบครัวของตนไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆทางการเมืองระหว่างสองประเทศแต่อย่างใดและยิ่งไม่เคยได้รับประโยชน์ใดๆไม่ว่าจะรูปแบบใดจากการแต่งงานในอดีตยืนยันว่าครอบครัวเป็นคนไทยที่รักชาตินะ คุณชยาภาบอกว่าไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้จึงอยากวอนขอความกรุณาให้งดเว้นการเผยแพร่หรือบิดเบือนข้อมูลใดๆที่ไม่เป็นความจริงและขอให้การแสดงความคิดเห็นทางการเมืองตั้งอยู่บนพื้นฐานข้อเท็จจริงความสุจริตความเคารพต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ อย่าเอาความบอบช้ำของผู้หญิงคนหนึ่งในอดีตมาใช้โจมตีในทางการเมืองเพราะเพียงแค่ความรู้สึกเสียใจจากเหตุการณ์ดังกล่าวที่เคยคิดผิดในอดีตไปก็แย่พอแล้ว นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ
อืม
คุณชยาภาได้ออกมาโพสต์นะฮะ ออกมาโพสต์ ก็จับใจความดู บอกว่าได้สิ้นสุดไปสมบูรณ์ห้าปีแล้วก็แสดงว่าหย่าแล้ว
อืม
หย่ามาห้าปีก็ประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับและเธอใช้คำว่าอย่าเอาความบอบช้ำของผู้หญิงคนหนึ่งในอดีตมาใช้โจมตีทางการเมืองเพราะเพียงแค่ความรู้สึกเสียใจจากเหตุการณ์ที่เคยคิดผิดในอดีตไปก็แย่พอแล้วแสดงว่าเธอก็ คงจะรู้จากคำพูดนี้ถอดความได้ว่าการไปแต่งงานกับคนเขมร นะเทือกเถาเหล่ากอที่เป็นคนสนิทของไอ้ฮุนเซนเนี่ยเป็นการคิดผิดใช่ไหมฮะ
อืม
เป็นการคิดผิด
อืม
แต่งงานปีห้าหก หย่าปีหกสามประมาณเจ็ดปีที่อยู่กินกัน นะ ความจริงเนี่ยในโซเชียลเนี่ยส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ ไม่ได้มีข้อความอะไรเลยนะฮะ ไม่ได้มีการใส่ร้ายโจมตีอะไรนะแต่มีที่ใส่ร้ายก็มีฮะ มีแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ย ก็คือทันทีที่ยศชนันเป็นแคนดิเดตปุ๊บเขาก็เอาภาพนี้มาแล้วก็มีข้อความ
อืม อืม
น้องสาวยศชนันแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยแต่งงานกับคนเขมร เท่านั้นเอง
อ่า
นะเท่านั้นเอง
อืม
คนก็คิดต่อ
อืม
นะ เพราะจริงๆเนี่ยศึกครั้งนี้ เขาก็คิดกันมาตั้งแต่เมื่อตอนที่รบกันกรกฎาคมแล้วและตอนที่มีคลิปเสียงแล้ว ว่าศึกครั้งนี้มันมาจากอะไร นะครับ และทำไมฮุนเซนมันต้องสร้างห้องให้กับ ปูยิ่งลักษณ์สร้างห้องเตรียมไว้สำหรับทักษิณเนี่ย
เออ
ก็เพราะว่า เออสองครอบครัวนี้นะดีต่อกัน ใช่ไหมเกี่ยวดองกัน เกี่ยวดองกันเกี่ยวดองจากอะไรจากการแต่งงานนี่แหละ เออแล้วไปมาหาสู่กัน และเขายังเชื่อเลยว่าที่รบกันตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็เพราะความขัดแย้งส่วนตัวของสองครอบครัวนี้แหละ
อืม
นำมาซึ่งการรบกัน
อืม
นะฮะไม่งั้นมันจะมีคลิปเสียงแบบนี้แหละฮะ ที่ อุ๊งอิ๊งเนี่ยไปพี่นอกพี่เทาไปไปหงอไปยอมเอาตำแหน่งความเป็นนายกของเราเนี่ยไปพูดแบบนั้นกับคุณเซนได้ยังไง
อืม
นะฮะ ให้มันขี่ โอ้ให้มันกดขี่ให้มันแบบเหนือกว่า จนศาลท่านตัดสินไง
อืม
ว่าคุณเนี่ยเอาความเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะไปใช้ในทางที่ทำให้ประเทศอื่นเขาเขาดูแคลนเป็นที่เสื่อมเสียของนายกและเป็นที่เสื่อมเสียของประเทศไทย นะตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของไทยเนี่ยเคยเสื่อมเสียตอนที่คุณเป็นนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊ง มันจะติดตัวคุณไปจนตายคุณจำไว้ คำตัดสินเนี่ย
อืม
นี่ฮะ
นี่อันนี้ก็ คุณยศชนันเนี่ยนะก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วช่วงนี้เดินสายไปสัมภาษณ์เยอะมากนะ
ใช่ ใช่
พร้อมที่จะเป็นนายก
และเชื่อเถอะครับว่าคุณยศชนันคุณจะเจออะไรอีกเยอะ
เจออีกเยอะ
คุณจะเจออะไรอีกเยอะ
อืม
นะฮะ
ท่านผู้ชมฮะแก๊งสแกมเมอร์เนี่ย มัน มันหลอกลวงเหยื่อด้วยการกลวิธีต่างๆหลอกเป็นญาติพี่น้องหลอกเป็นตำรวจหลอกเป็นอะไรแล้วก็หน่วยงานบุคคล หลายๆคนก็ถูกแอบอ้างตำรวจเองเนี่ยก็ถูกแอบอ้างนะฮะว่าเป็นตำรวจจริงที่สุดแล้วก็ไป ไปหลอกลวงเงินเหยื่อแม้กระทั่งท่านผู้ชมฮะ องค์กรยูเนสโก
อืม
ยังถูกแก๊งสแกมเมอร์หลอก
โอ้
เพจของยูเนสโกต้องออกมาเตือนนะ
เออ
เพจของยูเนสโกแจ้งเตือนการหลอกลวงจากสแกมเมอร์โดยบอกว่าตอนนี้สแกมเมอร์ได้หลอกลวงปลอมแคมเปญของยูเนสโกโอ้โห ปลอมแคมเปญของยูเนสโก แอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ ของยูเนสโกด้วยวิธีการต่างๆที่น่าเชื่อถืออย่างมาก แล้วก็ พุ่งเป้าไปที่ผู้เชี่ยวชาญนักเรียนนักวิชาการอ้างว่าพวกเขาเนี่ยได้รับเลือกให้เข้าร่วมกิจกรรมหรือกระบวนการรับสมัครของยูเนสโก โดยมีเงื่อนไขเกี่ยวกับการชำระเงินค่าจดหมายหรือว่าค่าลงทะเบียนหรือการแบ่งปันข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งอีเมลเหล่านี้เป็นการหลอกลวงนี่นะฮะ ยูเนสโกบอกว่าคนที่ได้รับความได้รับข้อความหรืออีเมลไม่ควรตอบกลับไปที่คนกลุ่มนี้ หรือส่งข้อมูลส่วนตัวข้อมูลทางการเงิน รายงานไปยังอีเมลหรือผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต โดยทันทีโดยที่ไม่ตรวจสอบ ยูเนสโก ย้ำว่า ไม่เคยร้องขอการชำระเงินหรือค่าธรรมเนียมรวมถึงให้รางวัลในกิจกรรมต่างๆหรือการสรรหาใดๆทั้งสิ้นโอ้โห ท่านผู้ชม องค์กรระดับโลกอย่างยูเนสโกเนี่ยยังถูกแอบอ้างจากพวกสแกมเมอร์ เนี่ยนะฮะ เข้าไปส่งข้อความด้วยช่องทางต่างๆโดยเฉพาะอีเมล ไปถึงไปในระดับแบบผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการเลยนะ
เออ
บอกโหคุณเนี่ยได้รับเลือกจากยูเนสโกนะว่าให้เข้าร่วมในกิจกรรมนู้นนี้นั้นนะเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะฮะก็ เงื่อนไขไม่มีอะไรมากคุณก็แค่เสียค่าจดหมายหรือว่าค่าลงทะเบียนแล้วเดี๋ยวเราก็จะส่งรายละเอียดไปให้หรือว่าเราจะแบ่งปันข้อมูลให้
อืมอืม
โอ้โห <laughs> คิดดู
เออ
แล้วพอมันปลอมเป็นยูเนสโกแล้วเนี่ย กลุ่มเป้าหมายมันคือคนที่มีความรู้นะ
ใช่ใช่
นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญแขนงต่างๆดูสิฮะ
แต่เขาก็มีความรู้ด้านด้านเนี้ย ด้านของเก่าด้านอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่
แต่ก็อาจจะไม่รู้เท่าทัน
ใช่
พวกนี้ไงใช่ไหม
เออ โอ้โห ดูสิฮะความร้ายกาจของไอ้พวกสแกมเมอร์พวกนี้
อืม เผลอๆศูนย์บัญชาการก็มาจากเขมรน่ะ ป้ายป้ายให้มันเลย
<laughs> ใช่
ใช่ไหมป้ายให้มันเลย เมืองหลวงของศูนย์การเงินหลอกลวงเนี่ยเขมรกัมพูชาเนี่ยฮะ
อืม
ซึ่งไอ้ทรัมป์ยังไปโอ้โห ยังเอียงไปทางมันเนี่ย
อืม
โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยฮะ
ผมขออนุญาตเชิญชวนคุณผู้ชมมาสมัครเป็น Top Fan Top Members กับพวกเราง่ายๆครับ ค่าสมัครสมาชิกปีหนึ่ง ห้าพัน บาท แต่คุณผู้ชมครับใน ห้าพัน บาทนี้ คุณผู้ชมได้ไปก่อนเลย กระเป๋าเดินทางมูลค่า ห้า พันเก้าร้อย บาท แล้วก็บัตร Member Card ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อสินค้าของ Top News และส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อทัวร์ไปกับ Top News และนอกจากนั้นครับ เรายังมีการจับรางวัลอีกถึง หก ครั้ง ทั้งหมดนี้ครับ ครบรอบ ห้า ปีกับ Top News รางวัลกว่า ห้า ล้านบาท ง่ายๆครับ โทรศัพท์มาเลย ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือว่า ไลน์ at Top Shopping นะครับ และพิเศษใครที่มาสมัคร member สองใบ เอาส่วนลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ